เฮ้ยท่านผู้ชม ระหว่างเรากองผมสงสัยเหลือเกินทำไมน้องซินต้องใส่แว่น
เพราะว่าถ้าถอดแว่นเราจะเป็น อย่างเงี้ย อันนี้เป็นแว่นสายตานะคะแว่นสายตาพอใส่แล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ
ทำไมคุณไม่ขยี้อ่ะทำไมคุณไม่ขยี้คุณใส่แล้วก็
เห็นปะ ไม่ต้องขยี้พอถอดออกมาแล้วต้องเป็นอย่างนี้
เอ้ยอย่างนี้แล้วดิทิ่มตาด้วย
ไม่ทิมเพราะเหล่อยู่แล้ว
เงี้ย สวยสยอง
กลัว
ถอดให้ดูใหม่ปะ
ไม่เอา ไม่ เอกกันอยู่ไหนเอกกันนะ
คนสวยก็จะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม สวยสยอง
สวยสยอง งั้นแสดงว่ายังสยองไม่พอ
ไม่เป็นผมมันลุกขึ้นถีบแล้ว จริงขยอง เออลองทำดูดิ ลองดูนะระวังลื่นนะ
หนู ถ้าเป็นกิกกี้นะ หนูไม่สยองหนูสยิวอ่ะอย่างเงี้ย
ตบหนูเป็นแบบว่าหื่นกามตลอด โดนตลอด โดนตลอด
แล้วเราก็มาอยู่กับคันเนียนๆนะครับที่พี่ยุทธบอกไว้ตั้งแต่แรกนี่แหละครับผม
ไม่ใช่คันโน้น
เออ
มีคันโน้นคันโน้น
นะครับเป็นรุ่นอะไรยังไงครับพี่ยุทธครับอ่ะ
ตัวนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดของ เค ที เอ็ม นะครับเรื่องชื่อรุ่น
ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ Adventure
หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ Adventure ใช่ครับ ก็ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ ก็เป็นเอ่อ engine capacity นั่นแหละก็คือความจุของมันนะ แล้วก็ชื่อรุ่น
ครับ
base มันก็คือ Adventure
อืม
นะครับคำว่าเนียนของผมเนี่ยคือ ก่อนหน้านี้เนี่ย เค ที เอ็ม ออกแบบรถมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยตามใจตลาดมากนะเขาจะไม่ค่อย
ครับ
concern เรื่องความ สวยงาม
อ่ะ
นะฮะเขาจะเน้นเรื่อง performance เป็นที่ตั้ง แต่ตัวนี้แล้วเนี่ยเขา เพิ่ม มิติเพิ่มความสวยงามในในเรื่องของเรื่องการออกแบบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะก็เลย
ครับ
ทำให้รู้สึกว่าน้องเขาเนียนมาก
อืม
ที่บอกว่าเนียนนี่หมายถึงน้องคนข้างหลังหรือเปล่าคะ
เอ่อ พูดถึงรถครับ
งั้นรถคันนี้ มีความพิเศษจากรุ่นอื่นยังไงบ้างครับพี่ครับ
ตัว Adventure เนี่ย ตัว หนึ่งเก้าศูนย์ จะเป็นตัวที่มาทดแทนตัว เก้าเก้าศูนย์ Adventure ซึ่งเป็นตัวแชมป์ปารีสดาก้านะฮะ
อืม
ถ้าตัวนั้นผมมองแล้วตัวนั้นมันค่อนข้างดิบตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่สุภาพขึ้นนะครับ
ครับ
ในขณะที่ตัวเขาแรงมากขึ้น แต่เขากลับควบคุมง่าย
อืม
นะฮะ มันเป็นรถ ที่ เค ที เอ็ม เริ่มใส่เทคโนโลยีที่ ตัวเองสะสมมาระหว่างการ ใช้งานในการแข่งขันนะฮะก็คือเป็นโช้คปรับไฟฟ้านะฮะ
ครับ
traction control นะฮะ fly by wire นะครับ slipper clutch
อือหือ
เอ่อ riding mode นะฮะ ก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงดีล่ะให้อธิบายเหมือนยักษ์ใหญ่ใจดีนะฮะ
ยักษ์ใหญ่ใจดี
แรงมหาศาลแต่ว่าควบคุมง่าย
โอ้โห
นะครับ แล้วก็ระบบเบรก ระบบช่วงล่างมันออกแบบมา support คนขี่ทุกฝีมือ
ครับ
ทุกระดับขั้นนะครับเอ่อมันมีอยู่โหมดหนึ่งที่ผมชอบเขามากคือในมุมมองของผู้ขี่มือใหม่เนี่ย
อืม
ถ้ามาขี่รถทรงนี้เนี่ยแล้วแรงม้าอยู่ประมาณร้อยห้าสิบแรงม้าเนี่ย จริงๆมันอันตรายมากนะฮะแต่ว่ามีโหมดหนึ่งซึ่ง เค ที เอ็ม คิดค้นขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นโหมด Rain นะโหมด Rain เนี่ยคือเขาจะกำหนดล้อหลังนะครับให้มันหมุนในรอบเดียวกับรอบเดียวกันกับล้อหน้า
ครับผม
คือไออาการสะดิดสะดิ้งของเขาเนี่ยจะหายไปนะครับ
โหมด rain rain ที่แปลว่าฝนเนี่ย
ใช่
เรน
นะครับ
ใช่คือคือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนขับขี่ทั่วไปเนี่ยเอ่อเราอาจจะใช้เขาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในเวลาเราเจอถนนที่ลื่นนะครับ
เปียกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ที่เปียกใช่ครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยสมมติถ้าเราเอาระบบนี้เนี่ยมาใช้งานทั่วไปด้วยแล้วเนี่ยมันทำให้ใครๆก็สามารถขี่เขาได้
อืม ครับ อืม
นะครับขี่เขาได้ง่ายขึ้นแล้วก็ปลอดภัยขึ้น
อันนี้มันเหมือนในรถยนต์หรือเปล่าครับพี่ที่มันจะมีระบบกันลื่นอะไรอย่างนี้
คอนเซปต์ใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลามันตัดมันไม่ตัดกระโชกโฮกฮากเหมือนรถยนต์รถยนต์ในเวลาเขาตัดคือเขาตัด
มันใช่ใช่ครับ
ตัดแต่ที่เครื่องแต่ตัวนี้เขาตัดที่คันเร่งนะด้วยความที่ว่ามันเป็นคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันมีระบบการทดการเปิดปิดคันเร่งเนี่ยโดยสมองกลนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าจะลง
อ๋อ
detail อาจจะยาวไปนิดนึงเพียงแต่ว่าเขาเขาตอนกำลังให้นะครับ
อืม ครับผม
พี่ยศคะน้องซินสังเกตเห็นว่าตัวถังรถของ เค ที เอ็ม เนี่ยที่มันมีขนาดใหญ่มากเนี่ยไอตัวถังเนี้ยมันจำกัดความสูงของคนขี่หรือว่าเรียกว่าอะไรอะ
มันช่วยเรื่องอะไร
ช่วยเรื่องอะไร
อืม
โอเค
ใช่
เอ่อตัว Adventure เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเออผจญภัย
ไว้ นั่นแน่
เออคำว่าเวลาผจญภัยเนี่ย
นั่นแน่มีตบไหล มีตบไหล
เวลาผจญคำว่าผจญภัยเนี่ยคืออะไรมันก็คือการเดินทางไปในถิ่นทุรกันดารหรือในพื้นที่ที่ห่างไกลฉะนั้นมีถัง
ค่ะ
ครับผม
น้ำมันที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องอะไรมีความจุมีความจุน้ำมันมากขึ้นมันสามารถเดินทางได้ไกลขึ้นนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยถังที่มันดูใหญ่มโหฬารขนาดนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันช่วยเรื่องจุดศูนย์ถ่วงด้วยนะเพราะจุดศูนย์ถ่วงต่ำเนี่ยมันทำให้รถควบคุมง่ายแล้วก็เรื่องความสูงของคนขับนะพอรถจุดศูนย์ถ่วงต่ำปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ
อืม
คนขับเนี่ยไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่มากเพื่อจะควบคุมเขาคุณขนาดผมเนี่ยขี่เขาได้สบายๆ
ครับ
งั้นแสดงว่าอย่างน้องซินก็ต้องขับอย่างนี้ได้เหมือนกัน
เอ
พี่แต่ว่าขาไม่ถึงนะ
่อ ใช่เออจริงๆแล้ว
ไม่น้องซินซินว่าซินขาถึงนะ
จริงๆขาอาจจะถึงนะขย่งนิดนึงเพียงแต่ว่ามอไซค์เนี่ยอย่างที่บอกพอเราคุ้นเคยกับการขับขี่รถ
จริงเหรอ
ค่ะ
หลายๆประเภทแล้วเนี่ยความสูงไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหานะ
ครับ อืม
คือถ้ารถมอเตอร์ครอสจริงๆแล้วเบาะเขาจะสูงเมตรหนึ่งด้วยซ้ำแต่ว่าอย่างผมเนี่ยขาสั้นๆหรือเป็นนักแข่งบางคนก็ตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากเขาก็ขี่ได้
คือสูงกว่านี้อีก
นะ ใช่สูงกว่านี้
โอ้โฮ
จริงๆแล้วอยู่ที่ทักษะฮะต้องต้องหมั่นฝึกซ้อมแล้วก็อย่างแรกเลยอย่าไปกลัว
ครับ อย่าไปกลัว
อยากทำอะไรทำแต่ต้องหัดให้ถูกวิธีครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ การเรื่องระบบ safety อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่ามีความสำคัญ การใส่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกนะครับ
ใช่
อืม
ก็เออจริงๆแล้วผม ส่วนตัวเนี่ยประสบอุบัติเหตุแบบ สภาพแบบไปเป็นคันกลับมาเป็นเข่งเนี่ยหลายครั้งแล้วนะฮะก็ที่รอดมาเนี่ยก็เพราะว่าจริงๆแล้วใส่หลวงพ่อดีนะ
หลายครั้ง <chuckles>
หมวกน็อกมีไว้ก็ไม่เคยใช้เลยนะ
สรุปว่าใส่หลวงพ่อดีไม่เกี่ยวกับหมวก
นะครับ
<laughs> อันนี้ตัดไปพูดเลย
กันน็อก
แล้วเอาจริงๆแล้วคือแบบแผลที่เกิดขึ้นตามร่างกายเนี่ยก็คือเกิดจากผมไม่ใส่อุปกรณ์ถ้าใส่อุปกรณ์เนี่ยผมว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือจะเป็นแค่เอ่อความทรงจำนะครับ
ครับ พูดคุยกันมาพอสมควรท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผม น่าจะถึงเวลาที่เราต้องมาสัมผัสคันสุดขั้วของเราวันนี้คันนี้ครับกับเจ้า Adventure คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะรบกวนพี่ยุทธ ยังไงดี ให้ใครไปทดลองดีฮะ คุกกี้นี่ไง
ให้ใครลองใครนะฮะ
แกให้น้องซินไปสัมผัสด้วยละกัน
เออ
เออสรุปว่าเดี๋ยวผมเซ็ตรถให้ละกันนะคุณก็ลองขับดูนะครับเดี๋ยวผมเซ็ต
โอเคครับ ได้ครับ
ง่ายๆแป๊บเดียว